สำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกม FC Mobile เติมพาร์ทหรือเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ผมขอแนะนำนะครับร้าน CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับคุณอยู่ในช่อง BungFCM นะครับวันนี้นะครับพี่บังจะมาเสริมทีม ID นี้นะครับด้วยงบทั้งหมดนะครับ 9,000M นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับงบประมาณนี้นะครับสามารถนะครับดันจาก OVR เดิมนะครับที่เป็น 109 นะครับเขาขอมาเลยนะครับว่าขอ 110 แบบจัดเต็มนะครับแล้วถ้ามันขึ้น 110 นะครับยังไม่พอนะครับอาจจะต้องเสริมตำแหน่งอื่นด้วยนะครับให้มันแน่นขึ้นด้วยนะครับให้มันเกินเผื่ออนาคตไปเลยนะครับตัวไหนที่เป็น 103 104 นะครับก็อาจจะขึ้นเป็น 105 ไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูทีมกันก่อนนะครับว่าทีมมีอะไรกันบ้างนะครับในปัจจุบันนะครับ ก็ทีมในปัจจุบันนะครับจะเป็นทีมนี้เลยนะครับสำหรับโหมด Manager นะครับผมจะให้ ID นี้นะครับเล่นเป็น 433 Attack นะครับ ก็ OVR นะครับ109นะครับโจทย์ของเราก็คือทำให้ขึ้น 110 เพื่อเล่น Manager นะครับ ตอนนี้นะครับตัวที่เล่นเกมรับนะครับยังผมว่ายังไม่ค่อยแน่นนะครับผมอยากจะเปลี่ยนนะครับเริ่มจากกองหลังก่อนเลยนะครับก็จะเป็นลูซิโอนะแล้วก็ฟิลิปลามนะครับอันนี้น่าเปลี่ยนนะครับเพราะฟิลิปลามใน patch ปัจจุบันนะครับมันไม่ได้เร็วแล้วนะครับแล้วก็ร่างกายไม่ค่อยดีด้วยส่วนลูซิโอนะครับเก่งนะแต่ OVR ยังต่ำไปนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับส่วน CM คู่นะครับรหัสนี้นะครับเจ้าของเขาเล่นโหมด Head to Head ด้วยแผน 4-2-2-2 นะครับ CM ที่จะเปลี่ยนนะครับต้องเป็นตัวใหญ่นะครับแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีนะครับเพราะว่า 4-2-2-2 นะครับมันจะมี CDM ยืนคู่กันนะมันต้องตัวที่เป็นเล่นเกมรับค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับต่อให้มันหลุดตำแหน่งหรือว่าอะไรนะครับเป็น box to box สักตัวนะครับมันก็ต้องเล่นเกมรับให้แน่นนะครับตัวต้องใหญ่หน่อยแล้วก็พลังงานดีๆนะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นแผน 4-2-2-2 นะครับที่ยืนอยู่ปัจจุบันจะเป็นตูเล่คู่กับไลกาดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนปีกทั้งสองข้างนะครับก็จะยืนในตำแหน่ง CAM เลยนะครับเพราะว่า OVR ไม่มีผลนะครับในโหมด Head to Head นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับต้องการ CM ที่เล่นเกมรับเทพแล้วก็เปลี่ยนกองหลังให้ OVR มันสูงขึ้นไปอีกเผื่ออนาคตนะครับแล้วก็ให้เกมรับมันแน่นขึ้นด้วยนะครับส่วนตัวสำรองนะครับเหลือๆอยู่แล้วนะครับกองหน้ามีทั้ง3ตัวนะครับริวโดอีซักโอเว่นนะครับที่เป็นสำรองให้ได้นะครับในโหมด Manager นะครับเนี่ยนะครับ3ตัวเลยนะครับก็สบายๆเลยนะครับสำหรับทีมนี้นะเดี๋ยวไปดูในตลาดกันดีกว่าว่าผมจะจัดตัวอะไรกันบ้างนะครับและแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็มาที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับก็คือ CM นะครับ CM คู่ที่ผมต้องการนะครับก็คือโจทย์ของผมนะครับคือเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีนะครับที่ผมง้างเล็งมาตั้งแต่แรกเลยนะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับก็คือยาย่าตูเล่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสามัญประจำบ้านนะครับเป็นน้องๆกูลิตเหมือนกันนะครับเพราะว่า stat โดยรวมนะครับก็จะเกือบ100ทุก stat เหมือนกันนะครับร่างก็ค่อนข้างใหญ่เกมรับก็ค่อนข้างดีนะครับพลังงานดีเท้า 4-5 แล้วก็ ถ้า skill ได้เป็น 4 ดาวด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับจะค่อนข้างตัวเล็กนะ ไม่ว่าจะเป็นโมดิกนะครับเดอะบอยก็เกมรับด้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซาบี้อลอนโซอันนี้เกมรับค่อนข้างดีโอเคเล่นได้นะครับ เปโลก็พอเล่นได้ ซาวี่นี่ค่อนข้างด้อยไปเลยนะครับ กูตีนี่หนักเลยนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้เล่นเหมือนกันนะครับ ส่วนโจทย์ที่ผมอยากได้มัน 105 ครับ ผมอยากได้คู่เป็น 105 ไปเลย มันอาจจะเกินงบนะครับ ถ้าเราไปเลือกจูดเบลลิงแฮมกับกูลิตนะครับ ผมเลยคิดว่าเรา drop ไปเอาวีเอล่าดีกว่า เอามาเล่น box to box ตึงๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับในวีเอล่าตัวนี้นะครับ เพราะว่า work rate เขาเปลี่ยนมาเป็นสูงๆนะครับ แต่จากที่ดูรีวิวหรือว่าดูใครมาหรือว่าผมเล่นเองนะครับ ในทีมผมก็มีเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้หลุดตำแหน่งขนาดนั้นนะครับ มันถ้าเราเอาไปจับไปเล่น CDM นะครับ มันก็จะเล่น CDM อยู่นั่นแหละครับ ก็นั่งไต่ตองสักพักนะครับ ก็คิดว่า 2 ตัวนี้แหละก็จัดไปเลยนะครับ ตูเล่เม็ดแดงนะครับ แล้วก็วีเอล่าจัดไปเลยนะครับ เม็ดแดงนะ ตัวนี้ราคาดีมากนะครับวีเอล่านะ ใครขาดตัว box to box เก่งๆ เกมรับแน่นๆ เติมมายิงได้สบายๆนะครับ ก็วีเอล่าก็ได้ครับ แต่ถ้ามีงบหน่อยไปตูเล่ก็ได้นะครับ ราคามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับคนมีงบนะครับ ก็ตำแหน่งต่อไปนะครับ ผมจะมาเลือกกองหลังนะครับ แทนลูซิโอ103นะครับ จริงๆลูซิโอ103 เก่งมากๆนะครับ แต่ผมอยากอัพ OVR ด้วยนะครับ แล้วก็ speed ตัวนี้ไม่ได้สูงมากแล้วนะครับ ก็ 96 นะครับ มาดูเฟอร์ดินานด์นะ speed นะครับ 103 นะครับ ส่วนสูงไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะครับ skill คล้ายๆกัน พลังงานก็ค่อนข้างดีนะครับ 4.5 ดาว work rate ตัวนี้ไม่ใช่กลางๆนะครับ เป็นกลางสูงแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแจ๋วเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ผมว่าตัวนี้แหละดีที่สุดแล้วนะครับ งบก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ พอๆกับคานาวาโร่เลยเห็นไหมครับ ราคาไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ แถมสูงกว่าเยอะด้วยนะครับ ในส่วนของเฟอร์ดินานด์นะครับ ก็จัดกันไปเลยนะครับสำหรับเมล็ดแดงนะครับ เกือบเกือบ 2,000M นะครับ ก็มาที่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็คือแบ็คขวานะครับ จะเปลี่ยนจากฟิลิปลามนะครับ ที่ผมเล็งตอนนี้ก็จะมีไมคอนตัวนี้นะครับ speed ค่อนข้างดี ความแข็งแกร่งนะครับ 103 นะครับ โอ้โห ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนคาฟูนะครับ ก็พอๆกันนะ speed ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ความแข็งแกร่งจะมากกว่านิดหน่อยนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ก็พอๆกันแต่ส่วนสูงตัวนี้จะค่อนข้างด้อยกว่านะครับ คาฟูจะได้เรื่องพลังงาน 5 ดาวนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นพลังงาน 5 ดาว ถ้า skill 4 ดาวนะครับ ส่วน skill ก็จะไม่มีอะไรมากนะ จะมีส่งจากที่ไกลเปิดบอลอะไรพวกนั้นนะครับ work rate จะเป็นสูงๆนะครับ แต่พลังงาน 5 ดาวก็ชดเชยกันนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของไมคอนนะครับ จะด้อยกว่าตรงพลังงาน 4.5 ดาวเป็นสูงๆเหมือนกันนะครับ สภาพร่างกายนะครับ จะด้อยกว่านิดนึง แต่ส่วนสูงจะสูงกว่านะครับ อันนี้ก็จะแปลกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่กว่าแต่จะแข็งแรงน้อยกว่านะครับ อันนี้เตี้ยกว่าก็จะแข็งแรงมากกว่านะครับ อันนี้เรื่องราคานะครับก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ ไมคอนเม็ดแดงจะอยู่ที่ 1,500M นะครับ แต่คนแย่งกันซื้อนะครับ เพราะราคาเหมือนมัน bug อยู่นะครับ เม็ดเทามันถูกกว่านะ เม็ดแดงก็แย่งกันซื้อนะครับ คาฟูจะค่อนข้างแพงกว่านิดนึง แต่เราจะได้เลยนะครับ ผมมองว่าเอาคาฟูไปก็ได้นะครับ ความแข็งแรงก็ค่อนข้างเยอะกว่าด้วยนะครับ ไมคอนไม่น่าซื้อได้นะครับ ในตอนนี้นะครับ น่าจะตั้งไว้หลายวันนะครับกว่าจะได้นะครับเนี่ย คนแย่งกันซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ เราจัดไปที่คาฟูดีกว่านะครับ เม็ดแดงก็แพงกว่าพอสมควรนะ ประมาณ 300-400M นะครับ แต่เราได้เลยนะครับ ก็จัดไปเลยนะ ก็นี่จะเป็นทีมสมบูรณ์แล้วนะครับในโหมดเมเนนะครับสำหรับเล่นโหมดเมเนนะครับสำหรับ 4-3-3 Attack นะครับเราก็ได้ CM คู่มาแล้วเราเปลี่ยนกองหลัง 1 ตัวนะครับลูซิโอเป็นเฟอร์ดินานด์แล้วก็แบ็คขวานะครับเป็นคาฟูนะครับก็ขึ้น 110 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ quest ของเราสำเร็จแล้วนะครับตัวสำรอง 3 ตัวใส่มา OVR ก็ไม่ลดนะครับอันนี้ยังแจ๋วอยู่นะครับ110 เหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนในทีมของ Head to Head นะครับก็จะเป็น 4-2-2-2 นะครับปีกซ้ายก็เป็นชิโนล่านะครับปีกขวาเป็นบังโอนะครับแล้วก็จะมีตัวสำรองนะครับให้เล่นถึง4ตัวเลยนะครับจะเปลี่ยนยังไงก็แล้วแต่จะเล่นเลยนะครับเล่นได้สบายนะครับเพราะเป็น Head to Head นะเปลี่ยนตัวตามใจชอบเลยนะครับ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือโกนะโกอันนี้มันมีข่าวลือนะครับว่านาซาจะมานะครับในกิจ winter นี้เลยนะครับกิจคริสต์มาสนะครับก็ค่อนข้างน่าลุ้นนะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับแต้ม ID นี้นะครับเหลือ 2,000 แต้มนะครับแลกได้สบายๆเลยนะครับถ้านาซามานะครับ104 105 จัดแน่นอนเลยนะครับ ก็มาจัด Head to Head ให้ดูกันสักเกมนะครับก็ ดูกันไปนะครับว่ามันยืนประมาณไหนนะครับเผื่อใครอยากซื้อตัวในหนึ่งในตัวที่ผมอัพมานะครับว่ามันยืนตำแหน่งยังไงนะครับวิเอล่ามันหลุดตำแหน่งไหมก็ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ อย่างช็อตนี้นะครับอีซักกระชากมาอีซักมากระชากมาครับจะพลิกหลบครับโอ้โหโดนตัดบอลไปนะครับ ลูกออกหลังไปนะครับ ก็เปิดบอลนะครับแอสลีโคนะครับเปิดบอลมานะครับเฟอร์ดินานด์โอ้โหมงโคตรพุ่งนะครับ เปลี่ยนมานะครับก็โอ้โหโหดเลยนะครับได้มงโชว์ไปเลยนะครับประเดิม1ลูกไปเลยนะครับสำหรับเฟอร์ดินานด์นะครับกองหลังที่เราอัพมาใหม่แทนลูซิโอนะครับตัวนี้ก็มงค่อนข้างดีนะครับสำหรับเฟอร์ดินานด์นะ ก็มาถึงช็อตที่ชุลมุนหน้าโกกันบ้างนะครับเอ้ยลูกนี้นะครับผมยังงงว่าผมโดนได้ยังไงนะครับแฟรงค์ไลกาดนะครับชุลมุนกันอยู่หน้าโกนะครับเนี่ย เขาจ่ายมานะครับโอ้โหเขาเปิดมาเลยนะครับลูกสูตรนะครับโอ้โหผมส่งมงออกไม่พ้นนะครับฟันไดมงออกไม่พ้นนะครับโดนแฟรงค์ไลกาดตีลังกากลับหลังนะครับจักรยานอากาศเข้าไปเลยนะครับลูกนี้นะครับน่าจะปัดจอนะครับถ้าไม่ปัดจอทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับโคตรโกงเลยนะครับปัดจอแนะนำนะครับใครปัดจอไม่เป็นให้ฝึกไว้เลยได้เลยนะครับ ก็มาดูผมเล่นเกมรับนะครับฟันไดนะครับวิ่งโคตรเร็วนะครับเห็นไหมครับเขากระชากมาฟันไดวิ่งไปดักทันนะครับ แต่เกือบไปนะครับลูกนี้เขาเสียบมาเลยนะครับก็ส่งสวนกลับมาเลยนะครับอองลีส่งไปให้บังโอนะครับบังโอไปส่งไปให้อีซักนะครับจับไม่อยู่นะครับ เขาก็รีบส่งเหมือนกันนะครับช็อตนี้นะครับ เขาค่อยๆขึ้นเกมนะครับมานะครับดูนะครับดูตำแหน่งนะครับไม่หลุดนะครับเวล่าลงมารับทันนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับสวนแล้วครับโอ้โหส่งดีด้วยนะครับเวล่านะครับจิ้มมาให้อองลีนะครับอีซักโอ้โห ตอกส้นทีหายเลยนะครับแต่ยิงไม่ทันนะครับลูกนี้พลาดเองนะ อันนี้โกเขาออกมาทำฟาวเลยนะครับ ก็ฟรีคิกไปนะครับตึงๆนะครับลูกนี้ไป จบๆไปเลยนะครับยายาตูเล่นะครับตัวที่ผมเสริมทีมมานะครับยิง2ตัวแล้วนะครับในเกมนี้นะครับแปลว่ามีผลจริงๆนะครับเพราะเล่นเองกับมือเลยนะครับไม่ได้เซตฉากใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เขาก็เขี่ยบอลมานะครับก็วินิซิอุสนะครับมาครับขึ้นเกมมา ส่งพลาดนะครับเจอตัวที่2ผมแย่งมานะครับอีซักเอาไงครับโอ้โหตอกส้นอีกแล้วนะครับ เล่นกองหน้าสูงๆนี่มันได้เปรียบอย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โหตอกทีหายเลยนะครับโอ้โหอีซัก ยิงหนีมือครับตึงๆเลยนะครับลูกนี้โอ้โหสุดครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวสำรองนะครับจริงๆ เปลี่ยนได้เลยนะครับจริงๆเอาตัวพวกกองหน้านะครับไปยืนปีกก็ได้นะครับอย่างนี้เลยนะครับอย่างริวาโดนะครับก็ถ้ายืนปีกซ้ายนะครับมันจะเป็นแนวเปิดบอลนะครับเราจับมายืนขวาเป็นแนวตัดยิงได้เหมือนกันนะครับไม่มีผลนะครับต่อ OVR นะครับ OVR ไม่มีผลต่อ Head to Head พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเปลี่ยนได้แบบสบายๆเลยนะครับตัวตัดยิงยืนสลับกันก็เป็นตัว เปิดบอลได้แล้วนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโหมด Head to Head นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเล่นให้ดูนะครับก็ลองดูกันนะว่ามันยืนตำแหน่งกันประมาณไหนนะครับก็ซื้อตามได้นะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่บังหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่บังคงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ